เพลงหลวงพ่อได้ฟังยัง demo เนี่ย
ยังไม่ได้ฟังเลยลูกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนทีละเรื่องก่อน
ไม่ทีนี้
อาติดที่ขอบสิ ติดที่ป้ายอ่ะ ว่ามาเลยลูกเอ๋ยณการเวลานี้คือมาจากไต้หวัน
ค่ะ
มีเทวดาอยู่ที่ไต้หวันบ้างหรือเปล่าไปออกอาการอะไรบ้างไหม
เออ ก็มีค่ะ <chuckles>
ได้ไปเปิดอยู่ใช่ไหม
มีแต่ไม่ได้
เจ้าจีนไปอยู่กับเธอบ้างหรือเปล่า
คะ
เจ้าจีนไปอยู่กับเธอบ้างหรือเปล่า
เอ่อ มีหมาโจ้ พระแม่หมาโจ้
มาโจ้
มาโจ้ไปลงกับเธอเหรอ
หนูเคย คือไม่ได้ตั้งใจจะไปวัดของพระแม่ท่านนะคะ พอดีผ่าน
พระแม่ทับทิม
ค่ะ จะไปเที่ยวแล้วทีนี้แฟนจะเข้าห้องน้ำก็เลยเข้าไป เข้าไปขอเข้าห้องน้ำนะคะหลวงพ่อ แล้วทีนี้พอเข้าไปบริเวณวัดอะ แฟนเพิ่งจะจอดรถ หนูก็ลำตั้งแต่นี่เข้าไปข้างในเลย
มาโจ้ลำไปเลยเหรอ
ค่ะ พาไม่รู้ พาหนูเข้าไปข้างในไปไหว้
เต้นหรือเปล่าเต้นแบบ
ไม่ค่ะ <chuckles> ลำไปถวาย
อย่างนี้เลยอ่าแล้วเธอจะอยู่กรุงเทพกี่วันวะเนี่ย
หนูจะมาขอหลวงพ่อปฏิบัติอยู่ที่นี่ประมาณเก้าวันค่ะหลวงพ่อ
เก้าวันเองเหรอ
เพราะว่าวันที่ยี่สิบสามต้องออกไปแล้วแฟนจะมาวันที่ยี่สิบสี่
วันที่เท่าไหร่ถึงจะกลับ
วันที่ยี่สิบสามจะขอลาแล้วก็เพราะว่า
ยี่สิบสามเดือนนี้เหรอ
ค่ะค่ะ แล้วแฟนเขาจะมาวันที่ยี่สิบสี่จะพาแฟนไปเที่ยว
ไปที่ไหนนะ
จะพาแฟนไปเที่ยวในเมืองไทยนะครับ
พาแฟนไปเที่ยว
แล้วจะกลับอีกทีเมื่อไหร่
วันที่ยี่สิบแปดค่ะหลวงพ่อ
เดือนนี้เหรอ
ค่ะ
ทำไมเธอไม่อยู่เลยไปถึงวันที่หกที่เจ็ดเลยอ่ะ
ถ้าถูกหวยก็อยู่ต่อค่ะหลวงพ่อ <chuckles>
เธอยังอยู่เหรอ
ถ้าถูกหวยจะอยู่ต่อ
เหรอ
ค่ะ ถูกหวยอยู่ต่อค่ะ
อ๋อเอาหมาโจ้มาเลยดีกว่าเพราะว่ามีงานจะต้องหมาโจ้จะต้อง ไปร่วมสร้างบารมีกันมีที่ที่จะต้องไปสร้างบารมีกันเอาหมาโจ้มาเลยนะ เอาเลื่อนไปกลับวันที่ กลับวันที่สิบห้าเดือนหน้าแล้วกันอยู่อีกเดือนหนึ่ง ตามนี้มาโจ้ไปบอก
<chuckles>
ลูกหลานด้วย แล้วมีชุดได้ยังมีชุดหมาโจ้ยัง
ไม่มี
ไม่มีหนู <chuckles>
ไม่รู้จะแต่งกันยังไง
<laughs> ไม่รู้ว่าแต่งไง ไม่มี
ไม่มีค่ะ
ไม่รู้เลย
อืม
แล้วตอนที่ลงหมาโจ้พูดหรือเปล่า
ไม่ได้พูดค่ะ พอดีเป็นวันเกิดของพระแม่ท่านนะคะ
วันไหน
ที่หนูไปวันนั้นนะคะเป็นเป็นวันเกิดของพระแม่พอดี
เอาวันนู้นเหรอ
แล้วทีนี้ ก็เลยมาลงแล้วก็ไปพาหนูเข้าไปไหว้ในวัดของท่านนะคะ
วัดใหญ่ใช่ไหม
เอ่อ ก็ ก็ถือว่าใหญ่ ไม่ ไม่ได้ใหญ่มากค่ะ แต่ว่ามันวัดนั้นเขา น่าจะประมาณสองร้อยปีได้
วัดเก่าโบราณใช่ไหม
ค่ะวัดเก่าโบราณ
สรุปแล้วเธอเข้าไปโดยไม่รู้ตัวเหมือนกันว่า
หนูก็ไม่รู้ว่าวัดอะไร เพราะหนูไม่เคยไป หนูไม่เคยเข้าไป
แล้วแฟนเธอเป็นคนขับเข้าไปเหรอ
ค่ะ แฟนก็ไม่รู้เหมือนกัน แฟนเขา
แฟนเขานับถือหมาโจ้ป่ะ
เขาก็
เขาก็ได้หมด
เขาก็ได้หมดนะคะพูดถึงว่าเขาก็ไม่ไม่ไอ้นั่น
ไม่ทัน
ค่ะ
แล้วเธอก็เข้าไปออกมาปั๊บก็มาลำเลย
ก็ยังไม่ได้เข้าไปเลยค่ะหลวงพ่อแค่เข้าไปถึงพื้นที่
เขตบริเวณวัด
เขตบริเวณวัดนะคะ
เออ
แฟนจอดรถปุ๊บหนูยังหมวกกันน็อกยังไม่ได้ถอดเลยค่ะหลวงพ่อ
มาขี่มอเตอร์ไซค์ไปด้วยเหรอ
ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปค่ะมันสะดวกไม่ต้อง สะดวกในการจอดรถนะคะ ก็ขี่เข้าไป แฟนจอดเฉยๆอ่ะหนูกระโดดลงรถแล้วอ่ะหมวกกันน็อกยังไม่ได้ถอด ขึ้นเลยค่ะขึ้นไป
เหรอเหรอ
สักพัก
แล้วคนเห็นกันเยอะป่ะ
เขาก็เห็นกันหมดทั้งวัดอะค่ะ
ทั้งวัดเลยเหรอ แล้วเขามาไหว้เธอป่ะ
เขาไม่ค่ะไม่เพราะว่ามันจะมีคนแบบหนูอ่ะก็มี
มีเยอะเหมือนกันมีองค์มีเยอะใช่ไหม
เยอะอยู่ค่ะ ค่ะ แล้วพอดีแต่ว่าของหนูคือ หนูก็ไม่รู้ว่าเขาเคยเห็นแบบ คือหนูไม่ใช่คนไต้หวันไงคะก็บอกว่าเป็นคนไทยเขาก็เลยอืม เขาก็เลยถามหนูพอตอน แต่พ่อแม่ก็ยังไม่ยังไม่ไปหรอกค่ะเขาก็ถามหนูถามว่า เอ่อทำอะไรยังไงประมาณนี้ค่ะเขาก็บอกว่า
ซักประวัติซักประวัติ
เออแล้วเขาก็ถามว่าอย่างเราต้องแบบประมาณว่าต้องมารักษาศีลอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็บอกหนู
เขาบอกให้เธอไปรักษาศีล
ค่ะรักษาศีลถือศีลแปดอย่างเงี้ยค่ะทุกวันพระ ค่ะ เขาก็บอกให้ไปถือศีลแปดแต่ว่าหนูไม่รู้จักแล้วก็ไม่ไม่ไม่กล้าที่จะไปเรื่อยเปื่อยอะค่ะหลวงพ่อ <laughs> พูดง่ายๆอย่างเงี้ยไม่กล้าที่จะไปเรื่อยเปื่อย ก็จะปฏิบัติที่บ้านแค่นั้นพอ
แล้วหลังจากนั้นมาก็มาตลอดเหรอ
ก็ไม่ค่ะไม่เพราะว่าหนูก็ไม่ได้ไปไหนหนูก็ไปทำงานแล้วกลับบ้าน นอกจากไปแต่ส่วนใหญ่จะไปวัดพระแม่กวนอิมเจ้าค่ะ
เนาะเป็นพระแม่กวนอิม
ค่ะพระแม่กวนอิมพันมือเจ้าค่ะหนูจะไปนั่งสมาธิอยู่ตรงวัดของแม่ค่ะ
เหรอ
ค่ะ
เธอจะต้องอยู่ถึงกลางเดือนหน้า
กลางเดือนหน้าเหรอคะหลวงพ่อ
เออเออ
ก็จะมีงานเนี่ย
เธอไปบอกแฟนเธอแฟนเธอทำอะไรอยู่ณเวลานี้
เขาเป็นตำรวจค่ะ
เขาเป็นตำรวจเหรอ
ค่ะ
ขอกลับไปก่อน
<laughs>
เขาเป็นตำรวจไต้หวันเหรอ
หนู ค่ะเขาเพิ่งได้เลื่อนยศ
ได้ได้เลื่อนยศเลยเหรอ
เมื่อไม่ ค่ะ
บอกว่า
หนูก็ขอ
เจ้าสั่ง
หนูขอหนูก็ขอบารมีของเทพท่านนะคะช่วยให้เขายศเขาได้เลื่อน
เขาเชื่อป่ะว่าเธอจะขอให้
หนูไม่ได้พูดค่ะ
แต่เขาเชื่อป่ะ
แต่ หนูก็ไม่รู้ค่ะแต่ว่าหนูหนูหนูขอเขามาคุยกับหนูก่อนนะคะหลวงพ่อว่าเขาถ้าเกิดเขาจะต้องเขียนรายละเอียดถ้าเลื่อนยศอย่างเงี้ยค่ะ
เขามาถามเธอก่อนใช่ไหม
ค่ะหนูก็เลยว่าเรามันได้เงินเพิ่มไหมอะไรยังไงประมาณนี้ค่ะหนูถาม
ถามเงินก่อน
ได้แต่ไม่เยอะได้แต่ไม่เยอะไม่เยอะแล้วจะแล้วงานมันจะเยอะขึ้นไหมเขาก็บอกว่าอาจจะมีนิดหน่อย แต่ก็คงไม่เท่าไหร่หนูเลยว่าขอถ้าเขาอยากเลื่อนหนูบอกว่าถ้าเธออยากได้ ก็ให้เธอไปเขียน แล้วก็ใจหนูนะคะ หนูก็คิดว่าคงได้แหละแต่ขอให้เขาแบบทำสบายหน่อยไม่ต้องมีความกดดันเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาเป็นหัวหน้าเดี๋ยวจะได้สบายหน่อย
ก็เป็นแค่สารวัตรเฉยๆค่ะ
ก็ดีแล้วไง
ยังไม่ถึงสารวัตรใหญ่
ตอนนี้เป็นสารวัตรใหญ่เหรอ
ได้แค่สารวัตรค่ะเพิ่งได้สารวัตร
ยังไม่ถึง
ดูแลสารวัตรเหรอ
เป็นแค่
เพิ่งได้แค่ยศสารวัตรครับ
ค่ะ เขาต้องไปสอบต่อ ถ้าเขาจะเอาสารวัตรใหญ่เขาต้องไปสอบ
มันก็ดีขึ้นแล้วการได้เลื่อนตำแหน่งมันดีกว่าตา
ค่ะ ค่ะ
ดีกว่าไม่ได้เลื่อน
แต่ว่าปีนี้
ไม่มีปัญหาหรอกเดี๋ยวเขาก็พัฒนาไปเอง
ค่ะ แต่ปีนี้รถชนบ่อยนะคะสองรอบ
เขาเหรอ
ค่ะหนูรอบแรกหนูขึ้นไปกับเขาแล้วทีนี้ก็ไปชนกับเขา ดูไฟแดงผิดนะคะไฟเขียวไฟแดงเราเราดูผิดเราผิด แต่รอบสองคือเราถูกแต่ ก็เขาล่ะค่ะไปชน <laughs> แต่ส่วนมาก
เหรอ ไม่แฟนเธอเขาเชื่อเธอป่ะ
ก็เชื่อนะ
ว่ามีเทพมีเทวดาอยู่ในตัว
เขาก็เชื่อนะคะเขาก็มี
ไม่ปฏิเสธไม่คัดค้านไม่หักห้าม
ไม่แต่แต่เขาก็ขอแบบว่าไม่มีดีกว่าเขาบอกหนู
ไม่มีอะไรนะ
<laughs> ไม่ไม่ขอให้หนูเป็นแบบนี้ดีกว่าเขาว่าอย่างไงให้
ให้เป็นปกติเหรอ
เป็นคนปกติธรรมดาดีกว่า
ไม่ได้
เขาบอกหนูว่าอย่างเงี้ยค่ะ
บอกไม่ได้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 มันไม่ได้คนของมนุษย์
ค่ะแต่หนูก็บอกแต่หนูพยายามบอกเขาว่าหนูหนูบอกเขามานานแล้วแหละตั้งแต่อยู่ด้วยกันตั้ง
เธอมีลูกกับเขาป่ะ
ไม่มีค่ะไม่มีอันนี้เป็นแค่ผู้อุปถัมภ์
ผู้อุปถัมภ์เหรออ๋อ
หนูก็บอกเขาว่าอนาคตฉันไม่ได้อยู่กับเธอตลอดไปนะหนูบอกเขาอยู่ค่ะ
บอกเขาเลยใช่ไหม
อนาคตหนูไม่ได้เดินเขาไปจนสุดแต่ก็คือวาระกรรมเราถึงไหนก็ถึงนั้นนะคะหลวงพ่อ
เขาก็ถึงเหมือนกับทำใจไม่ได้
ก็พยายามพูดบอกเขาเรื่อยๆค่ะ
แต่ว่าความพยายามบอก
ค่ะหนูก็พยายามบอกเขา
แต่เธอก็อยู่เข้ามาสิบปีแล้ว
สิบกว่าสิบสองสิบสามปีแล้วค่ะหลวงพ่อ
อ่าไม่เป็นไรก็คงต้องมาอยู่กับเทวดานั่นแหละเทวดาเขามีงานเยอะแยะ
ค่ะ
พอเธอก็ไปบอกเขาบอกว่าเธอจะต้องกลับประมาณ
ก็
กลางเดือนหน้า
จองตั๋วเครื่องบินเรียบร้อยแล้วค่ะหลวงพ่อ
ก็ไปเลื่อนได้เนี่ย
<laughs> หนูก่อนนะไม่รู้ไม่รู้เลื่อนได้ไหม
เธอไปถามเจ้าแม่ดูเดี๋ยวเจ้าแม่จะกลับเมื่อไหร่
หนู
ปฏิเสธไม่ได้อีก
หลวงพ่อขอก็ต้องให้นะคะ
อะไรนะ
หลวงพ่อขอก็ต้องให้ครับ
<laughs> ใช่ค่ะหลวงพ่อขอต้องให้
นั่นแหละ
แล้วหนูก็ต้องปฏิบัติ ด้วย
ก็ปฏิบัติไป
เพราะว่าอยู่ที่นู่นมันไม่ได้ถือ
ไม่ได้ปฏิบัติหรอก
มันไม่ได้เต็มที่ค่ะได้แค่หนูสวดมนต์ว่างหนูก็นั่งสมาธิมันไม่เหมือนที่นี่ค่ะหลวงพ่อ มันได้ยากมันได้ยากค่ะหลวงพ่อมันได้ยาก
เทวดาไม่มีบุญหรอกเทวดาแบบ
ยาก
คนที่นั่นมันไม่ได้มีพระ
เพราะว่าการเป็นมนุษย์แล้วเราต้องปฏิบัติมันยากค่ะมันใช้ชีวิตยาก
หาเป็นว่ากลางเดือนหน้าค่อยกลับถ้าอยากจะกลับ ตามนี้
ไปทำเรื่องเลื่อนตัวแต่เนิ่น
ค่ะ เดี๋ยวจะต้องคุยกับแฟนอีกครั้งหนึ่ง
ก็เธอ วันนี้พักได้เลยใช่ไหม
พักเลยค่ะ
โอเคตามนี้เดี๋ยวก็มาคุยกัน
ค่ะ อันนี้
พรุ่งนี้ถวายตอนเช้า
อ๋อค่ะอ๋อค่ะ
สังฆทาน นี่ด้วย ว่ามา
แต่แหนหอมชามะลิเนี่ย เทพชอบ
จริง <laughs> จริงค่ะชอบหนูก็เลยเอาชอบชอบ
เออเทพชอบ
อะไรนะ
องค์เทพท่านชอบครับชาตัวนี้ครับที่แม่เขาเอามาถวายเนี่ยครับ
ชอบ ชามันหอม ค่ะ รอบนั้นหนูก็เอามาเหมือนกัน
มันเป็นชามะลิหอมมาหลวงพ่อ
หอม
ดีดี
ชอบ
แล้วหอมมากปู่ปู่มุจลินยังชอบเลย
ดี
ชอบ
ดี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 
ครับ
ค่ะ
พรุ่งนี้เช้าถวายตามนี้
ค่ะ อ่ะ
ว่ามา